สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลโลกกับผมแชมป์นะครับ วันนี้ผมจะแจกรองเท้าของลีโอเนล Messi ของแท้เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเห็นใจเขาเนี่ยนะฮะตลอดฤดูกาลกับบาร์เซโลนาเล่นได้ดีจริงๆ แต่ฟุตบอลโลกครั้งนี้นั้น ไม่สามารถยิงประตูได้อย่างไรก็ตามก็น่าเห็นใจนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอาร์เจนตินาเล่นไม่ดี แต่ผมคิดว่าอังกฤษโดนไป สี่ อาร์เจนโดนไปอีก สี่ คงจะต้องยกเครดิตให้แหละครับว่าเยอรมันครั้งนี้ฟอร์มเทพจริงๆ ลงไปในสนามคงไม่มีใครอยากจะแพ้อย่างหมดรูปต้องให้เครดิตกับผู้ชนะ และให้กำลังใจกับผู้แพ้ อย่างไรก็ตามครับเบื้องหลังความสำเร็จของทีมชาติเยอรมนีนั้นเกิดขึ้นจากอะไร เขาบอกว่าก่อนนัดที่จะเจอกับอาร์เจนตินานั้นเยอรมนีได้มีการเปิด clip เปิด clip เพื่อปลุกกำลังใจ clip นี้จะเป็นอย่างไรและชาร์จพลังเยอรมันแค่ไหนวันนี้ผมมีคำตอบครับ หนทางเยอรมนีในรอบแรกแสนลำบาก เพื่อกรุยทางสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พวกเขาต้องชนะกาน่าให้ได้ และพวกเขาก็ทำสำเร็จจากลูกยิงของเมซุตโอซิล ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แมตช์หยุดโลกนำทางให้อินทรีเหล็กมาชนกับสิงโตคำราม นอกจากกำลังใจจากแฟนๆที่เดินทางมาเชียร์ถึงแอฟริกาใต้นั้น พวกนักฟุตบอลเยอรมันยังได้กำลังใจนับล้านจากพี่น้องชาวเยอรมันที่แสดงพลังหนุนชาติไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร สุดท้ายเยอรมันถล่มอังกฤษ สี่ ประตูต่อหนึ่ง มาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่หลายคนบอกว่าถนนสู่แชมป์โลกของเยอรมนีจะถูกหยุดด้วยลีโอเนล Messi และผองเพื่อนอาร์เจนติเนียน ก่อนศึกจะเริ่มขึ้นโยอาคิมเลิฟผู้จัดการทีมเยอรมนีก็ได้เปิด clip ปลุกใจ ซึ่งเป็นภาพของแฟนบอลมารวมตัวกันเชียร์รวมตัวกันฉลองหลังจากชนะทีมชาติอังกฤษ สี่หนึ่ง เป็นภาพของแฟนบอล สามแสนห้าหมื่น คนบริเวณถนนใจกลางเมืองเบอร์ลิน และเพื่อแฟนบอลที่มาเชียร์ถึงแอฟริกาใต้มูเลอร์ หนึ่งศูนย์ เพื่อแฟนๆนับล้านที่เชียร์จากเยอรมนีโคลเซ่ สองศูนย์ เพื่อแฟนๆเยอรมันรอบโลกฟรีดิช สามศูนย์ เพื่อแชมป์โลกสมัยที่สี่โคลเซ่ สี่ศูนย์ เพื่อแฟนบอลและพลังจากแฟนบอลเยอรมนีณเวลานี้ดูมีโอกาสคว้าแชมป์โลกมากที่สุด เพื่อชิงรองเท้า Messi คุณทำ clip มาฮะเป็นแฟนกีฬาไทยเพื่อกีฬาไทยเท่านั้นอันไหนถูกใจรับไปเลยครับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรองเท้าของ Messi สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับแชมป์ครับ